คอเสื้อนะคะ เราจะเก็บด้วยลายนี้ ใช้โซ่สองดึงเข้ามาเพื่อให้ลายมันกระชับ เวลาเราถอดงานออกจากแบบเสร็จแล้วนะคะ ตัวที่เป็นด้านโชว์งาน มันจะอยู่ด้านหน้า ถ้าคอเสื้อมันกว้างไป เราก็จะเก็บคอเสื้อเข้า มันจะได้เป็นทรงเสื้อออกมาแบบนี้ แขนมันจะเป็นแขนในตัวนะคะ แล้วตรงนี้จะเป็นปีกค้างคาว เรายังไม่ได้รีดนะ ตรงนี้เพิ่งจะถอดแบบออกมาค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปจะเก็บคอเสื้อให้มันตื้นขึ้น แขนเสื้อหรือชายเสื้อจะเก็บหรือไม่เก็บก็ได้นะคะ สวัสดีค่ะ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อ Irish Crochet รหัส MI ศูนย์ ศูนย์ สี่ อี พี นี้เป็น อี พี สอง หลังจากที่เราถักตะข่ายยึดงานโมทีฟทั้งหมดแล้วแบบนี้นะคะ เราจะเก็บเข็มหมุดออก แล้วก็เข็มหมุดมันจะกลับไปอยู่ที่ตัวปักหมอนตัวนี้เหมือนเดิม เราจะถอดออกนะคะ ถอดแบบออกมาเลย เราต้องเช็คงานให้ครบก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะถอดแบบนะ เราต้องเช็คงานเราทั้งหมด ตรงไหนที่จะต้องมีการแก้ไข เราปรับแก้ไขให้ครบถ้วนนะคะ แล้วเก็บเข็มหมุดให้หมดก่อน ก่อนที่จะปลดลายออกมา พอเราปลดลายออกมาพลิกงานนะคะ ตอนที่เราถักเราถักด้านใน แต่พอตอนปลดออกมา มันจะโชว์งานด้านนอก อันนี้เป็นด้านหน้า ส่วนนี้เป็นคอเสื้อ ถ้าเราต้องการคอเสื้อที่มันแคบลงนะคะ เดี๋ยวจะสาธิตวิธีการถักเก็บริมคอเสื้อ ถ้าใครชอบที่จะเป็นคอกว้างๆแบบนี้ คุณก็สามารถใช้แบบนี้ได้เลย เวลาเรารีด เราจะรีดด้านในนะคะ เราจะไม่รีดด้านโชว์งาน รีดด้านที่เราถักตัวนี้ รีดยืดลายออกมา ตอนที่เราถักลายตะข่าย ถ้าเราถักตึงมือเกินไปนะคะ เสื้อมันจะหดเข้า เวลางานพลิกออกมา มันจะโชว์ด้านที่เป็นด้านถูกต้อง เพราะฉะนั้นตอนที่เราวางโมทีฟ เราวางคว่ำหน้านะคะ ด้านโชว์งานมันจะอยู่ข้างล่าง ข้างล่าง พอเราถักเสร็จแล้วพอพลิกกลับมา มันจะเป็นด้านสวยแบบนี้ ตอนนี้เราจะเห็นลายชัดเป็นลายฟองน้ำ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นลายวงกลม ลองใส่ดูนะว่าคอเราโอเคไหม ถ้าเราชอบคอกว้างเราก็สามารถใช้แบบนี้ได้เลย อันนี้เป็นแขนเสื้อ ตะข่ายที่ถักก็จะอยู่ด้านในนะคะ เวลาโชว์งานมันก็จะโชว์หน้าตาแบบนี้ ตัวแม่แบบเรา หลังจากที่ถักเสร็จแล้วนะคะ แม่แบบตัวนี้สามารถเก็บใช้ซ้ำได้ เราจะมีตัวนี้ค่ะ ตัวเทป เป็นเทปใสหรือว่าเป็นเทปสีก็ได้นะคะ เราจะมาคาดอีกรอบ เพื่อปิดงานที่เป็นตัวรอยเข็ม แบบนี้ คาดทับไปเลย ผ้าเนี่ยค่ะ รูปอีกรอบนึง เราก็จะได้ตัวหุ่นตัวใหม่สำหรับที่จะใช้ในการถักเสื้อตัวต่อไป ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ อันนี้เป็นด้านหลัง ถ้าเราเป็นมือใหม่เราไม่เคยถักมาก่อนเลยนะ ตรงข้างล่างอะค่ะ เราสามารถเขียนเป็น เป็นแนวแบบนี้สำหรับลายที่เป็นหกเหลี่ยม เราก็รูปนี้ไป เรามาดูตัวเสื้อนะ ถ้าเราชอบที่จะเป็นคอกว้าง เราก็ไม่ต้องเก็บคอนะคะ เราลองขึ้นหุ่น ถ้าไม่มีหุ่นเราก็ลองใส่ ถ้าคอเสื้อมันกว้างไป เราก็จะเก็บคอเสื้อเข้า มันจะได้เป็นทรงเสื้อออกมาแบบนี้ แขนมันจะเป็นแขนในตัวนะคะ แล้วตรงนี้จะเป็นปีกค้างคาว เรายังไม่ได้รีดนะ ตรงนี้เพิ่งจะถอดแบบออกมาค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปจะเก็บคอเสื้อให้มันตื้นขึ้น แขนเสื้อหรือชายเสื้อจะเก็บหรือไม่เก็บก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีเก็บคอเสื้อตรงนี้ค่ะ เรามาดูวิธีเก็บริมคอเสื้อทั้งหมดนะคะ ถ้าเราชอบคอกว้างให้เราใช้แบบนี้ได้เลย ไหมที่เราจะใช้เก็บนะคะ พี่เมย์จะใช้สีเดียวกับตะข่ายข้างล่าง เส้นเป็นเส้นขนาดเบอร์สิบหกนะคะ หัวเข็มที่ใช้ในการถักเบอร์หก หัวขนาด หนึ่งจุดศูนย์ มิลค่ะ ยี่ห้อที่ใช้คือทิวลิป เริ่มด้านหลังก่อนนะ ดึงห่วงเข้ามา พอดึงห่วงเข้ามาเสร็จแล้วนะคะ เรามาดูตรงลายที่เป็นลายซิกแซก ตรงที่เป็นช่องโซ่ เราดึงเข้ามา ไหมมันจะล็อก โซ่ที่ใช้ถักข้างบนตรงนี้เป็นโซ่ห้า พอโซ่ห้าเสร็จแล้วนะคะ ลายที่ใช้ถักนะจะเป็นลายพันควัก เราจะต้องถักด้วยวิธีดันหัวเข็มและใช้นิ้วกลางข้างขวากดพันหัวเข็ม อ้อมลงข้างล่าง ดึงห่วงขึ้นมา มันจะมีอยู่สาม รวบสอง พันหัวเข็ม อ้อมโซ่ แล้วรวบสอง อ้อมโซ่นะคะ ทั้งหมดแปดครั้ง สามแล้วนะ ต่อไปครั้งที่สี่ ครั้งที่ห้า ครั้งที่หก ต้องดันหัวเข็มยาวนะ ครั้งที่เจ็ด ครั้งที่แปด แล้วเราก็พันหัวเข็ม ลงไปที่ช่องโซ่ ดึงห่วงขึ้นมารวบสอง พันหัวเข็มแล้วรวบผ่านทั้งหมด พอรวบผ่านทั้งหมดเสร็จแล้วนะคะ หัวเข็มลงที่ช่องโซ่เดิม โคสลูป ดึง C พอดึง C เสร็จแล้ว ถ้าเป็นแขนเสื้อกับระบายชายเสื้อ เราใช้ลายเดียวกัน แต่โซ่จะเป็นโซ่ห้า แต่ถ้าเป็นคอเสื้อ เราต้องการให้คอเสื้อมันกระชับเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นโซ่ตรงนี้จะใช้ ถ้าเป็นโซ่สามจะพอดี ถ้าเป็นโซ่สองจะดึงเข้ามา เราลองด้วยโซ่สามก่อน ถ้ามันไม่กระชับ เราก็ปรับเป็นโซ่สอง ตรงนี้โซ่สามนะ โซ่ห้า พอโซ่ห้าเสร็จแล้วนะคะ พันหัวเข็ม อ้อม ขึ้นมามีสาม เราจะรวบแค่สอง ดันหัวเข็มยาวๆ คุณจะถักได้ง่าย ตัวที่สอง ตัวที่สาม สี่ ตัวที่ห้า ตัวที่หก เจ็ด และแปด ตัวที่เก้าจะลงตรงช่องโซ่ พันหัวเข็ม ลงไปในช่องขึ้นมา รวบสอง แล้วเราจะพันหัวเข็ม แล้วดึงผ่านทั้งหมด เรายุบมันเข้ามานะคะ พอยุบเข้ามาเสร็จแล้วหัวเข็มลงช่องโซ่ ดึงผ่าน ลายออกมาจะเป็นหน้าตาแบบนี้ ใช้โซ่สาม เราลองโซ่สามดูระยะหนึ่งถ้าคอไม่เข้าเราปรับเป็นโซ่สอง เราสามารถปรับได้ตามต้องการนะคะ แล้วเราก็เริ่มในลาย single crochet โซ่ห้า ถักพันรอบตัวโซ่ตรงนี้ทั้งหมด แปด ครั้งนะคะ ลายที่ใช้คือลาย half double crochet หรือตัวพันควัก เราต้องดันหัวเข็มยาวๆ แล้วเราก็ต้องใช้นิ้วกลางข้างขวาประคอง ตัวที่เจ็ด ตัวที่แปด ตัวที่เก้าลงตรงนี้ ถักด้วยลายนี้วนรอบ ลายที่เราถักเก็บวนรอบริมตรงนี้นะคะ มันจะดึงคอเสื้อจากคอเสื้อที่มันกว้างๆ ดึงเข้ามาได้ ถ้าเราต้องการให้กระชับโซ่ตรงนี้เป็นโซ่สอง ถ้าต้องการใส่สบายๆเลยนะ เป็นโซ่สาม ตัวที่หมุนตรงนี้เราก็สามารถเพิ่มได้และลดได้ตามความต้องการนะคะ เราถักวนมาจนมาถึงชุดสุดท้าย ตรงนี้จะปรับเป็นโซ่สอง เวลาถักจะถัก single crochet ก่อน แล้วก็ถักโซ่ห้า แล้วหมุน ลายที่ใช้ถักจะเป็นลายพันควัก ครั้งที่สี่นะคะ ต่อไปครั้งที่ห้า ครั้งที่หก ครั้งที่เจ็ด เราสามารถปรับได้นะคะ จะใช้เจ็ดหรือใช้แปดก็ได้ แล้วครั้งที่แปดลงตรงนี้ค่ะ พันหัวเข็มก่อน แล้วลงไปที่ช่องโซ่ รวบสอง แล้วเราก็พันหัวเข็ม รวบผ่านทั้งหมด พอรวบผ่านทั้งหมดเสร็จทำให้ตรงนี้กระชับ ดึงเส้นนี้นะ แทงลงไปในโซ่ แล้วเราดึงผ่าน ถ้าของเราเริ่มด้วยโซ่สอง เราก็จบด้วยโซ่สอง ถ้าเริ่มด้วยโซ่สาม ก็จบด้วยโซ่สาม ลายมันจะกระชับตรงนี้เข้ามา แทงลงไปตรงจุดเริ่มต้น ดึง ผ่าน แล้วเราก็ตัดไหม ดึงห่วงตัวนี้ออกมา เวลาเราเก็บเศษ เราก็ใช้เข็มปักคอสติชค่ะ งานเก็บจะเนียนกว่าการใช้เข็มโครเชต์นะ แขนเสื้อกับระบายชายเสื้อนะคะ ถักด้วยลายเดียวกัน โซ่ใช้โซ่ห้าค่ะ เพราะว่าเราไม่ต้องการดึงเข้า เราต้องการใส่แบบสบายๆ เราก็เก็บซ่อนไปตามลาย จุดเริ่มต้นตรงนี้เราก็ใช้เข็มปักคอสติชซ่อนนะคะ ลายออกมาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ก่อนที่เราจะเอาไปรีดนะคะ เราปรับลาย เราดึงอย่างนี้ จากที่มันเอียงขึ้น ให้มันเป็นลายโค้ง ก่อนที่รีดค่ะ เวลารีดรีดด้านในนะคะ ด้านที่ไม่ใช่ด้านโชว์ลาย แขนเสื้อ ถักด้วยลายเดียวกัน แต่ว่าใช้โซ่ห้า ลายออกมาจะใส่สบายๆแบบนี้ เวลารีดรีดด้านในรีดยืดลายออกมาทั้งหมดค่ะ อี พี ต่อไปนะคะจะเป็น อี พี สาม ของเสื้อ MI ศูนย์ ศูนย์ สี่ เป็น อี พี สุดท้าย เราจะขึ้นหุ่นให้ชมหลังจากที่เรารีดแล้ว ตอนนี้คอเสื้อมันจะกระชับเข้ามา ข้อมูลทั้งหมดของเสื้อตัวนี้นะคะ เป็นเสื้อ Irish Crochet นะคะ รหัส MI ศูนย์ ศูนย์ สี่ วิธีการถักโมทีฟ การสร้างแบบ การถักตะข่าย แบบโมทีฟที่เคยสอนนะคะ แล้วก็เสื้อ Irish Crochet ที่เคยสอนไว้จะอยู่ในอัลบั้มของคลิปวิดีโอเสื้อ Irish Crochet ค่ะ จะเขียนไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอ คุณสามารถตามไปดูได้ พบกันคลิปต่อไปนะคะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ